โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัด กาญจนบุรีกันอีกครั้งนะครับ จุดหมายที่เราจะไปวันนี้คือ จะเป็นที่หมู่บ้านเล็กๆที่น่ารักน่ารักที่ ขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านอีต่องนะจ๊ะ วันนี้ตอนนี้เราก็ออกมาตั้งแต่ตี 5นะ ตอนนี้ประมาณ6:30เราก็มาแวะซื้อกาแฟซื้ออะไรก่อนเนาะ ช่วงนี้เขาบอกที่นู่นบรรยากาศดีมากนะ เห็นหลายๆคนโพสต์กันว่า บรรยากาศดีมากวิวสวยมากนะ แล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูกันว่า เส้นทางจะเป็นอย่างไร บรรยากาศจะดีแค่ไหนแล้วความเป็นธรรมชาติที่นู่น จะสวยขนาดไหนนะ เราไปดูกันนะครับทุกคน โอเค let's go โอเค ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ถนนหมายเลข323แล้วเนาะ จากบ้านเราออกมา จากจังหวัดสมุทรสาครนะ ที่เราจะไปนี่ก็ระยะทางประมาณ330กว่าโลเนาะ แล้วในทริปนี้ผมจะไปประมาณ3วัน2คืนนะ เพราะว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปยาวเนาะเพราะว่าผมต้องแบ่งเป็น EP 1 EP 2แล้วนะเพราะว่ามันจะยาวมากเพราะว่าสำหรับในวันนี้นะก็จะเป็นการรีวิวเส้นทางแล้วก็ที่พักแล้วก็อาจจะลงมาเล่นเป็นวิวตอนกลางคืนที่หมู่บ้านอีต่องนะ สำหรับอีกวันหนึ่งก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะทุกคน โอเคตอนนี้ก็ถนนก็ดีมากนะทุกคนเพราะว่าฝนก็ตกพรอยๆนะวันนี้ สำหรับอย่างที่เห็นนะทุกคนทางหน้านี้ก็จะมีแต่หมอก เต็มสองข้างถนนเลยนะแล้วก็ ฝนก็ตกพรอยๆตลอดทางเลยนะในวันนี้โอเคเราไปดูกันเลยนะว่าเส้นทางจะเป็นอย่างไรเนาะเราห้องพักเราที่เราจองไว้จะประมาณไหนเนาะโอเค เราไปกันเลยครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดพักรถจุดที่2เนาะตอนนี้ก็คืออยู่กันที่ อำเภอไทรโยคนะตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้มาพักรถกันอีกที่หนึ่งนะน่าจะเป็นพักใหญ่ละน่าจะอย่างน้อยก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างนี้นะ ขับมาเป็น จาก7 โมงเมื่อกี้ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงนะก็ขับมา3 ชั่วโมงก็มาพัก นี่ก็เอาลูกลงมาเล่นเล่นนะ น่าจะมีเพื่อนด้วยเนี่ย นะ เข้ารถเข็นดีกว่านะ ลงเปล่า ลงในรถเข็นเลย แล้วปิดเลย รูดซิปเลย ไอ้นั่นจะกระโดดขึ้นตัวเอง ระวังเลย ระวังนะ เนี่ย นี่เดินตามอยู่นั่นแหละ โอเค ทุกคน หลังจากที่เราได้พักรถแล้วขับมาสักพักนึง เราก็เลยมาเจอไฟแดงตรงนี้เนาะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องตรงไปนะ ตรงนี้นะ สมมติว่าตรงไฟแดงเมื่อกี้ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็อาจจะไปที่สังขบุรีเนาะ สะพานมอญ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปทางสะพานมอญนะ เราจะไปทางอำเภอทองผาภูมินี่นะ เราก็เลยต้องตรงไปนะครับทุกคน สวยมากทุกคน สำหรับบรรยากาศวันนี้ก็เย็นเลยนะ ในรถไม่ต้องเปิดแอร์เลยทุกคน ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะ ดูถนนนี่สวยมาก ดูด้านหน้านี่ดิ หมอกเต็มภูเขาเลยทุกคน บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับทุกคน โอเค เราไปกันไปเรื่อยๆนะทุกคน ดูเส้นทางสองข้างทางไปด้วยกันนะครับ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงเส้นทางที่จะสู่หมู่บ้านอีต่องแล้วนะครับทุกคน เส้นทางตรงนี้ก็จะเป็นที่กำลังก่อสร้างอยู่นะ ก็จะเป็นที่ยังไม่ได้ปูถนนเนาะ ยังเป็นถนนดินแดงอยู่ประมาณนี้นะทุกคน แต่สำหรับวันนี้ฝนก็ตกเนาะ ก็เลยจะมีแค่เป็นขี้โคลนเป็นอะไรประมาณนี้นะ แต่เส้นทางก็อาจจะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะทุกคน ก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้โหดร้ายมากนะทุกคน สำหรับรถเล็กรถอะไรก็มาได้ตามสบายนะทุกคน เพราะว่ามันก็จะไม่มีอะไรมาก มีแต่โค้งเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นอยู่แค่ไม่กี่จุดเองนะ ที่จะเป็นที่เขาทำถนนอยู่แบบนี้นะทุกคน นอกจากนั้นก็ดีตลอดทางเลย โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าด้านหน้าจะเป็นอย่างไรเนาะ มันไม่มีอะไรนะจริงๆแล้วด้านหน้าก็อาจจะมีโค้งเยอะแค่นั้นเองนะ รถเล็กมาได้ตามสบายทุกคน รถเล็กมาได้ โอเค เราไปดูกันนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่จุดชมวิวเนาะ แล้วอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงหมู่บ้านแล้วนะแต่ว่าหมู่บ้านมันอยู่แถวไหน ไม่รู้นะ โอ้แต่ภูเขามันสวยมากใช่ไหมทุกคน บรรยากาศที่นี่โคตรดีเลยอะ ไปเราไปดูฝั่งอีกฝั่งนู้นกันดีกว่านะ ทีนี้มันจะมีที่ให้นั่งเล่นเนาะ ถนนก็มาก็ไม่ได้โหดมากนะ ก็ดีนะ ถนนดีนะเห็นไหมที่เขาทำใหม่ไว้เห็นปะ ถนนดีทุกคน รถเล็กสามารถมาได้สบายๆเลยอะ โอ้ทางนี้ก็สวยนะ สวยมาก นี่นะทุกคนตรงนี้จะมีห้องน้ำบริการด้วยนะเราสามารถแวะเข้าห้องน้ำอะไรก็ได้ สามารถถ่ายวิวสวยๆตรงนี้นะ จะมีจุดชมวิว โอ้โหวิวตรงนี้สวยมาก เย็นเลยอ่ะดูที่มองลงไปข้างล่างลึกเลยนะ สวยมากทุกคนสวยมาก บรรยากาศดีวันนี้เรามาตลอดทางฝนตกเลยนะ แต่ไม่ได้แบบว่าตกมากนะแบบฝนพรอยๆเนาะ โอ้สวยจริงๆทุกคนอยากให้ทุกคนได้มายืนตรงนี้แล้วมองวิวแบบประมาณนี้นะมันสวยจริงๆทุกคน กลัวเหรอมันกลัวเหรอ กลัวทำไมตรงนี้สวยมากเลยทุกคน เห็นไหม มันสวยจริงๆเลยนะ อยากให้ทุกคนได้มาให้เห็นกับตานะ ว่าจะสวยขนาดไหน ความเป็นธรรมชาติที่นี่คือ โคตรสุดๆเลยนะทุกคน เห็นไหม ข้างๆรอบๆนี่เห็นที่เขายืนกันอยู่นะอันนั้นคือจะเป็นจุดชมวิวนะที่เรายืนแล้วก็สามารถถ่ายมองเห็น ภูเขา อันนี้ได้ทั้งหมดเลยนะ โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาถึงกันที่หมู่บ้านอีตองแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาถึงกันที่หมู่บ้านแล้วนะ แต่ว่าเรายังหาที่เราพักนะที่เราจองไว้นะมันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถามคนแถวๆนี้ก่อนนะ นี่เขาก็จอดรถกันอยู่ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง ห้องพักที่เราจองไว้แล้วนะก็ได้จอดรถตรงหน้าหอนี่แหละ แต่ว่า มองไม่เห็นรถแล้วนะ แต่ว่านี่มันจะเป็นตึกเป็นชั้นๆนะอันนี้เป็นสาม มันจะมีสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีฟ้าในห้องเรานะนี่ที่เรามา ก็นี่คืนละ1,000ก็โอเคนะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นกระจกแต่ว่ามองเห็นวิวได้ด้านนอกนะ แต่อาจจะมองไม่เห็นไอ้ บ่อนั่นเขานะโอ้แมวเยอะมากเลยตัวเองดูสิ เห็นไหมบนหลังคาแมวนอนเต็มเลยดูดิเนี่ยลายเพิ่มก็มี โอ้สวยนะ ตรงนี้จะมีสนามแบดมินตันสนามบอล
ญาติพี่น้อง
โอเคนะที่นี่วิวสวยอยู่ทุกคนแต่อาจจะมองไม่เห็นบ่อน้ำที่เป็นจุด
น้ำเดินไม่ไกลนะแค่นี้เอง
อันนั้นเขานะ เดินไปนิดเดียวเดินออกไปข้างนอกก็ถึงแล้ว
เดินออกมาเพิ่มได้อยู่นะเพิ่มได้อยู่
นี่เราเอาลูกเรามาด้วยออกมาลูก ออกมาดูดิมาชมบรรยากาศตรงนี้ตรงนี้เย็นดีตรงนี้เย็น
เดี๋ยวเอาตัวมาตั้ง
เอาตัวมาตั้งตรงนี้เย็นเลยโหลมที่นี่เย็นเลยนะ
ที่นี่ไม่มีบริการ
เราเข้าไปดูไปเก็บของในรถขึ้นมาก่อนนะ โอเค ในห้องโอเคอยู่นะมีพัดลมกว้างอยู่ นอนสองคนกว้างเลยอ่ะกว้างเลยอ่ะ มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะแล้วก็มี กาน้ำร้อนให้ด้วยมีแก้วมีช้อนมีชามอะไรก็ไม่มี ถ้วยชามกระมังมีหมดแหละ โอเคห้องน้ำก็สะอาดดีนะทุกคน โอเคโอเคนะ มีการน้ำร้อนด้วยน้ำทำน้ำอุ่นด้วย มีทีวีให้ดู
เปิดไงอ่ะ
โอเค
เปิดไงวะ
หมอกเยอะมากเลยนะ ฝนมันตกเหรอตัวเอง สังกะสีมันเป็นอย่างนั้นเหรอ เออว่าดูดิหมอกเนี่ย
ใส่แม่เปลี่ยนกางเกงก่อนเย็นว่ะไปรีบเข้ามาลูก
เย็นอะต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวอะข้างนอกนี่โหเย็นช้ำเลยอะ โอ้โหทางนี้หมอกทางนี้ดูดิเนี่ย ตอนนี้เป็นบ่ายโมงอ้อบ่าย 3เนาะ โอ้โหดูดิ สุดๆเลยอะ เย็นมากเลยอะ โอ้ทุกคนดูดิ แค่บ่าย 3กว่าๆเองนะประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งอะ ดูดิเนี่ยเราว่าจะไปขึ้นเนินช้างศึกนี้จะมองไม่เห็นอะไรแหละผมว่านะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่ามีคนขึ้นไปหรือเปล่าถ้ามีคนขึ้นไปเราก็จะ ขึ้นไปดูด้วยนะ ถ้าไม่มีคนขึ้นไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเนาะ จากที่พักเราเดินออกมาถึงที่บ่อน้ำนี่ก็ ไม่กี่เมตรเองนะ เนี่ยแถวๆนี้ก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งอยู่มีก๋วยเตี๋ยว ข้าวผัดอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่าตรง บ่อน้ำมันจะมีอะไรสวยยังไงเนาะ ตรงนี้จะเป็นห้องพักหมดเลยนะ ทางที่เราเดินมาสองข้างทางนี่ คนก็เยอะพอสมควรนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูทางนี้ก่อนอันนี้จะเป็นของขายเราเป็นตลาดโอ้ยเสื้อผ้าสวยว่ะ เนาะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นของที่แบบ โอ้ขนมปังมีปลาแห้งด้วยนะ ปลาพยุงโอ้นี่ของนี่สวยมากเลย ไม่ได้มีตะเกียงไฟที่เป็นขวดด้วยนะ สวยมากดูดิเนี่ยของอันนั้นสวยมาก ใช้ไม้หมดเลยนะทำตรงเนี้ยโอ้เรือนี่สวยว่ะ นี่มีขนมพม่าไหม เออ เอาเปล่า ลองถามดิ <laughs> นี่กางเกงตัวละ 280 380 เสื้อนะ สวยนะครับ แต่พูดถึงว่าของมันจะแพงกว่าที่สะพานมอญนะ นี่ไง อ๋อ นี่เราสามารถเดินตรงนี้ก็ได้เนาะ เดินรอบๆ นี่นะ
นี่คือ
เดินมาได้ เดินไปดูก็ได้ หรือว่ายังไง อ๋อ ถ่ายรูปไง เขาถ่ายรูป ไป เราเดินดูตรงนี้กันก่อน โอ้ เสื้อผ้าสวยว่ะเลย อยากได้ว่ะ นี่ตัวเท่าไหร่ไม่รู้อะ เนาะ นี่กางเกงนี่โอเคเลย 200 เนาะ ก็สวยดีนะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร นี่ไงที่เขามาเขียนอันนั้น แล้วก็ห้อยกันเนี่ย ตรงนี้แหละนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเขียนกันบ้าง แล้วก็ไปห้อยกัน เออ ต้องซื้อตรงไหน อ๋อ นี่เขาขายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวค่อยก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คนก็จะมารุมกันอยู่ตรงนี้นะ ดูก่อน เขาบอกว่าให้ไปขึ้นรถที่หน้าศาลเจ้าใช่ไหม สมมติว่าจะขึ้นไปตรงที่นั่นเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่นะทุกคน นี่ก็คือจะเป็นภาษาพม่าเนาะ ก็นัดเองตองเนาะ คือแบบว่าอะไรนะ บ้านนางฟ้าเหรอ ใช่ครับ ที่นี่สวยมากนะ นี่จะเป็นจุดที่แบบ ที่เขามาถ่ายรูปแล้วก็เขียนอะไรห้อยกันอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อแล้วก็ไปห้อยอย่างเขาเนาะ อาจจะเขียนอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะ นี่ที่ต้นไม้นี่ก็มีห้อยนะ เดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวเขาจะเปิดไฟก็จะสวยกว่านี้นะ เนี่ยไฟหลอดพวกนี้นะ ตอนนี้ก็ยังเป็นตอนเย็นประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง เดี๋ยวดูกันนะ เนี่ย โอ้โห บรรยากาศโคตรดีเลย เดี๋ยวเนี่ยรอบๆ บ่อเนี่ยนะ ตรงนู้นจะมีสะพาน สวย สวยมากเลยทุกคน ลมที่พัดผ่านมาตอนเนี้ยแบบชื่นใจมากเลยนะ นี่นะทุกคน รถที่จะบริการพาเราจะขึ้นไปดูที่เนินช้างศึกเนาะ ที่ไปชมวิวกันนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอนะ ต้องครบ 12 คน 12 ท่านนะ ต่อรอบถึงเขาจะขึ้นไปส่งเรานะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าคนละเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายนะ เดี๋ยวไปถามดูก่อน
อ๋อ เขาบอกว่าคนละ 50 บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน จะเป็นอย่างไร ตอนนี้เราก็รอเพื่อนร่วมกันอยู่ ยังไม่มีใครมา
โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้นั่งรถที่จะขึ้นไปดูวิวที่เนินช้างศึกเนาะ สำหรับ ตอนเย็นวันนี้เนาะ จะเป็นอย่างไรเราไปดูนี่ว่าจะมองเห็นอะไรบ้างนะ ผมว่าน่าจะมองไม่เห็นอะไรนะ เห็นแต่หมอกเท่านั้นแหละ โอเค เราไปดูด้านบนกันว่าจะเป็นอย่างไรนะทุกคนนะครับ Let's go แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าบรรยากาศหนาวเลยทีเดียวนะครับ ใครที่มาต้องใส่เสื้อแขนยาวมาด้วยนะครับ ใครที่แพ้หนาวนะ
โอ้ ทุกคน น่าเสียดาย มีแต่หมอกอะ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ โอ้ สวยมาก แต่ว่า จริงๆ แล้วต้องมาหน้าแล้งนะ ขนาดนี้ตอน 4 โมงเย็นเองนะเนี่ย มองไม่เห็นกันเลยอะ ขนาดคนแค่นี้เนี่ย มองแทบจะไม่เห็นนะเนี่ย โอ้ แต่เราขึ้นไปดูกันอีก เพราะว่าเขาบอกว่าต้องขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงเนี้ย จริงๆ น่าจุดต้องอยู่ด้านบนเนี่ย เราไปดูกัน โอ้
PM บ้านเรามันสวย
เราว่าต้องมาอีกรอบตอนหน้าแล้งแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่ได้วิวอะไรเลยอะ แต่ว่าถ้ามาตอนเช้าน่าจะมากกว่านี้นะ น่าจะแบบ มองไม่เห็นอะไรเลย หมอกมันหนาจริงๆ อ่ะ นี่ไงจุดชมวิวตรงเนี้ย นี่เราสามารถเดินลัดตรงนี้ไปเลยเนาะ ห้ามส่งเสียงดังด้วยนะ อบต. ปิดล็อก เนี่ยมอไซค์ขึ้นมาได้เห็นปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเช่ามอไซค์แล้วก็ ลองขี่ดูนะว่าจะเป็นอย่างไร ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่แบบ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปตรงนี้กันนะ ตรงนี้ก็จะสามารถมาจอดรถได้นะ ใครที่อยากเอารถส่วนตัวขึ้นมาก็ได้ แต่ถ้าเป็นโฟร์วีลเงี้ยได้อยู่ รถสูงเงี้ยนะ ถ้าเป็นรถเก๋งก็ไม่แนะนำนะ ผมว่าสเกิร์ตหน้าแตกแน่นอน แต่ถ้าเป็นมอไซค์โอเค เป็นมอไซค์นี่มาได้สบาย ถ้าเป็นเวฟนี่โคตรหนุกเลย ดอกไม้พวกนี้สวยมากเห็นไหม เสียดายเนาะ ไม่ได้เห็นวิวอะไรมากมาย เห็นแต่หมอกอย่างเดียวเลย เดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสค่อยมาหน้าแล้งกันเนาะ ค่อยมาตรงช่วงสงกรานต์อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราขึ้นไปวัดกันดีกว่านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วเราไปเที่ยวกันอุทยาน ทองผาภูมิ แล้วก็ น้ำตกเนาะ พรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวน้ำตกกัน คราวหน้าค่อยมาใหม่ โอกาสหน้าเนาะ โอเค สำหรับที่นี่ก็ประมาณนี้ แต่ว่าบรรยากาศนี่แบบ บอกได้เลยว่าเป็นร้อยเลยนะ เต็มร้อยเลยทุกคน นะสำหรับที่นี้ก็ ด้านบนนี้ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคน ก็เวลาก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลงไป ดูบรรยากาศ ตรง บ่อน้ำเนาะที่เขาถ่ายรูปสวยๆกันนะ แล้วเราจะไปซื้อตะเกียงแล้วเขาเรียกอะไรอะ ที่จุดเทียนด้วยนะสวยๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ตอนนี้หมอกเริ่มจางลงนะถ้ามืดแล้วก็หมอกก็จางลงเลยนะ แต่เมฆเยอะมากเหมือนฝนจะตกเลยทุกคน ไปเราไปดูกันนะครับ นี่นะทุกคนบรรยากาศตอนยามค่ำคืนที่รอบๆบ่อน้ำตรงนี้นะ นี่ตรงนี้แหละจุดที่เขาถ่ายรูปกันเยอะๆนะ ตอนนี้คนเยอะมากตรงนู้นนะเดี๋ยวเราเดินดูตรงนี้กันก่อน
ที่เป็นแบบว่า
บรรยากาศดีจริงๆเนี่ยเย็นสบายเลยนะหนาวด้วยไม่ใช่แค่เย็นแหละ มันก็จะเป็นร้านกาแฟ อะไรพวกนี้นะร้านอาหารตามสั่งก็มีนะทุกคน ก็เงียบสงบดีเนาะคนก็จะไป อัดกันอยู่ตรงนู้น <laughs> โอเค นี่เดี๋ยวห้องพักที่นี่จะมีดาดฟ้า อยู่ด้วยกันเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีสะพานที่เราเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะ ก็สามารถมาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆกันได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันนะแล้วก็จะมาถ่ายรูปกันนั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูกันอีกที่นะ เพราะว่าจากมุมนี้มองไปนู่นมันจะสวยกว่ากันยามค่ำคืนนี้นะ แต่ตอนนี้ก็สวยนะทุกคน ที่แสงที่สะท้อนกับน้ำนี่มานี่โหสวยมาก นี่เราจะซื้อยำตรงนี้ไปกินนะ อันนี้มันจะเป็น ห่อละ50 บาทนะอันนี้คือยำพม่านะเมื่อกี้เราคุยกับป้าเขาเป็นภาษาพม่าเนาะ โอเคเราไปกินว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรเนาะแต่จริงๆแล้วผมก็เคยกินอยู่แล้วอะ นี่นะครับ ที่นี่จะมีอาหารตามสั่งด้วยนะ มีอยู่ไม่กี่ร้านหรอก บางเพื่อนบางคน นึกว่าจะไม่มีร้านอาหารตามสั่งเนาะ แต่ว่าที่นี่มันมีนะจริงๆแล้วอันนี้ข้าวผัดกะเพราเนาะ ก็ กล่องละ60 บาท เนี่ยมันจะมีลูกชิ้นอะไรพวกนี้มีทุกอย่างอย่างที่ บ้านเรามีนะ อย่างที่กรุงเทพอะไรมีหมดอะที่เนี่ย แต่ราคาก็อาจจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยแต่ละร้านนะ ที่กล่องละ60 บาทนะเนี่ย อันนี้ยำถั่วของพม่าเนาะ ก็50 บาท ไอ้พวกนี้ไข่ม้วนพวกนี้15 บาทเองนะเนี่ยโรตีก็อะไร20 บาทเท่ากับที่บ้านเราเอง เนี่ยเพื่อนๆใครที่จะมาก็เรื่องอยู่เรื่องกินเนี่ยสบายนะมีอาหารตามสั่ง ไม่ต้องอะไร โอเค